สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูมะนาวของผมนะครับ นี่ครับสายพันธุ์ แป้นพิจิตร สายพันธุ์นี้ต้านทานโรค ได้ดีมากนะ โรคแคนเกอร์ แล้วก็นี่ผมได้ไปตอนไว้นะนี่ เริ่มออกรากแล้วนะเห็นไหมครับ นี่เริ่มออกรากแล้วนี่ราก ก็ได้ปลูกไว้ หลายต้นอยู่แล้วก็นี่ขยาย อันนี้ หลังจากที่ต่อจากต้นนู้น ถ่ายต้นนู้นหน่อยครับจากต้นนู้นนะนี่ต้นแม่แล้วก็มาตอนนี้ นี่2 เดือนได้นี่ หลังจากที่ปักชำ1 เดือนแล้วก็มาปลูก อย่างนี้ประมาณ2 เดือนเป็น3 เดือนได้ ลงดิน2 เดือน แล้วก็จะ ชำ1 เดือนก็เป็น3 เดือนถ้าปลูกลงดินก็คิดว่าเป็น2 เดือนนี่ครับต้นขนาดนี้นะโตไว้นะ นี่ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ ผักบุ้งนะผักบุ้งก็มีของผม นี่ รุ่นเดียวกัน3 เดือน2 เดือนลงดินนี่ มีลูกแล้วนี่ ตักลงมาถ่ายนี่มีลูกเลย นี่ มะนาว แป้นพิจิตร1นี่มาถ่ายใกล้ๆหน่อย นี่แล้วก็นู่น2 ลูกแล้วนี่มาถ่ายที่ลูกนะเห็นไหมนี่ นี่นะครับนี่เพื่อนๆดูนี่2 เดือนลงดินนู่นอีกลูกนะเห็นไหม เป็นลูกแล้ว ผมไม่ได้เอาออกนะลองดูว่ามันจะโตไหมนี่ อีกต้นหนึ่ง นี่ก็รุ่นเดียวกัน2 เดือนนี่มีดอกแล้วนี่ถ่ายใกล้ๆหน่อยเห็นไหม มาใกล้ๆซูมใกล้ๆหน่อย นี่ แล้วก็นี่เต็มเลยนี่ ดกมากเลยนี่ อันนี้นี่ดูนี่ที่เป็นพิจิตรนะครับเพื่อนๆนี่เป็นพิจิตร1นี่ ดู2 เดือนลงดิน2 เดือนนี่เป็นลูกแล้วนี่ ผมทีแรกคิดว่าจะเด็ดออกเลยลองเว้นไว้ดู แต่เห็นต้นสมบูรณ์ดีอยู่ผมก็เลยไม่เอาออก ลองดูว่าจะ ได้ผลผลิต โตเต็มที่ให้เรากินหรือไม่ ต้องพิสูจน์กันอยู่อันนี้ลงดิน1 เดือน อันนี้ต้นนี้1 เดือน ต้นนี้ก็1 เดือนแต่ก็เป็นลูกแล้วนะเพื่อนนะ นี่ นี่ต้นนี้ก็เป็นลูกแล้ว นี่ก็1 เดือนนะนี่ เป็นพิจิตร1นะเนี่ย นี่ดู เขาจะเป็นลูกก่อนที่เขาจะตายหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้นะ ลอง ทดสอบกันดู นี่ เป็นพิจิตร1เดี๋ยวไปดูแป้นทวายโคตรดกกัน โอเคนะครับเพื่อนๆมะนาวแป้นทวายโคตรดกของผมนะมีอยู่10ต้น อายุครบ4 เดือนกว่าๆแล้วนะวันนี้วันที่28 สิงหาคมพ.ศ. 2567 ก็เริ่มปลูกวันที่20ก็ ครบ4 เดือนแล้ว แล้วก็ จุลินทรีย์ที่ผมใช้บำรุง มะนาว เป็นทวายโคตรดก แล้วก็ตรงนู้นที่เป็นพิจิตร1นะก็นี่ครับสังเคราะห์แสงนะ นี่1ตัวแล้วก็ น้ำหมักปลาอันนี้ผมหมักไป3 เดือนถึงจะนำมาใช้ได้นะ3 เดือนสูตรเข้มข้นนะของผมเนี่ย นี่แล้วก็อีกตัวหนึ่ง น้ำหมักไล่แมลง นี่ สูตรไล่แมลงนี่ไล่แมลงนะ สูตรไล่แมลงก็การทำ ใช้น้ำส้มสายชู1 ขวดใหญ่แล้วก็เหล้าขาว1 ขวดใหญ่แล้วก็ผงพะโล้ที่เป็นผงนะ1 ซองแล้วก็ยาเส้น2 กำมือหรือ2 ซอง ก็มาหมักรวมกันสัก24 ชั่วโมงหรือ48 ชั่วโมง หนึ่งของผมเนี่ย24 ชั่วโมง แล้วก็ เมื่อครบตามกำหนดเวลาแล้วเนี่ยเราก็มากรองเอาแต่น้ำ ใส่ขวดนี้ไว้ กากเราก็เอามาใส่ตามโคนมะนาวของเรา แล้วก็จะฉีด อาทิตย์ละครั้ง ถ้ามีแมลงมีหนอนชอนใบก็ ฉีดได้เลย อย่างกับผมก็ ฉีดอาทิตย์ละครั้ง อันนี้มีอะมิโน มีออกซินมีไซโคเทนินพวกมีหลายตัวเยอะแยะมากใน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ อันนี้น้ำหมักปลา อันนี้ถ้าฉีดที่ใบก็ถ้าไปเจอหนอนหรือไข่หนอนเนี่ยจะทำให้ ไข่หนอนฝ่อ ไม่เจริญเติบโตหยุดการเจริญเติบโตไปใน ทันที ป้องกันทั้งหมดนี้ ป้องกันทั้งหมดไม่มีตัวใดที่ สามารถฆ่าแมลงหรือหนอนได้ในทันทีทันใดไม่เหมือนกับสารเคมีนะ อันนี้ ต้องใช้เวลาหน่อย แต่ก็ ในระยะยาวเนี่ยเราไม่ต้อง ซื้อสารเคมีแล้วก็ ทำให้สุขภาพเราดีด้วยเพราะว่าเป็น จุลินทรีย์เนี่ยผม ใช้มาประมาณ เดือนกว่าๆ เกือบ2 เดือนแล้วก็เห็นผลได้ดีแล้วก็ สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้นหลังจากที่เจ็บป่วยออดๆแอดๆ3 วันดี4 วันไข้ ตอนที่ผมใช้ สารเคมี ในการควบคุมแมลงแล้วก็ บำรุง มะนาวของเรา ก็หันมาใช้ตัวนี้เนี่ยอ๋อยังมีอีกตัวนึงที่จริงมีไตโคโดมานะ มันมีทางใหญ่ผมไม่ได้ เอามาเพื่อนๆได้ชมกัน ก็ตัวนี้ถ้าเราใช้ไปนานๆมันจะเป็นราสีขาวหลังจากราสีขาวเนี่ยก็จะเป็นราสีเขียวราสีเขียวก็เนี่ยไตโคโดมา เหมือนกัน ไอตัวนี้ก็มีสารอาหารครบทุกตัวเลยอยู่ใน น้ำหมักปลา นี่มะนาวของผม ดูมาดูหลังจากที่ใช้สูตรสังเคราะห์แสงน้ำหมัก ไล่แมลงแล้วก็น้ำหมักปลานี่ครับนี่ใบดู มีนะมีใบหนอนชนใบดูมาดูใกล้ๆหน่อยแล้วก็ นี่ มาถ่ายใกล้ๆหน่อยมีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่ว่าเราก็ปลอดภัยตัวเราเอง นี่นี่นะนี่ มีนะหนอนชนใบมีนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะนี่โรคแคนเกอร์ก็มีนะนี่ แคนเกอร์ พอหนอนหลังจากที่หนอนชนใบกินแล้วเนี่ย ก็โรคแคนเกอร์ก็จะตามมานะ ผมใช้วิธีเด็ดทิ้งเลยนะเด็ดทิ้งไป ก็ปลอดภัยเรา เพราะเราไม่ได้ทำใบขายนะ นี่ เราเน้นสุขภาพของเราด้วยนี่ครับโรคแคนเกอร์นี่ หลังจากที่หนอนชนใบกินเนี่ย พอเป็นหนอนแบบนี้นะนี่เป็นหนอนชนใบ พอหลังจากนี้ก็จะเป็นแบบนี้นี่สาเหตุก็มาจากหนอนชอนใบนะ นี่ เดี๋ยวเป็นแบบนี้ เหมือนกันเราเด็ดทิ้งได้ ไม่มีปัญหาใบเยอะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกทิ้งไปเลยนี่ เอามาดูความสูงกันว่าความสูงให้ดูกันอีก4 เดือนนะ4 เดือนกับประมาณ1 อาทิตย์124 เซน นี่ ดูใกล้ๆเลยถ่ายนี้ครับ124 เซนนะ ก็ ดูการเจริญเติบโตได้ดีนะเพื่อนนะ ใบเขียวเข้ม นี่มาดูต้นนี้ นี่เป็นทวายโคตรดกนะ นี่ นะนี่เห็นไหม ใบ ก็รับได้อยู่นะนี่ หลังจากที่ใช้จุลินทรีย์นะ มาทำ แนวเกษตรอินทรีย์ ก็โอเคอยู่ ปลอดภัย ทั้งตัวเองและคนรอบข้างนะนี่เห็นไหมเด็ดทิ้งได้ง่ายๆเลย4 เดือนนะเพื่อนนะแป้นทะวายโคตรดก อันนี้พริก ซุปเปอร์ฮอต นี่ก็ใช้สังเคราะห์แสงกับน้ำหมักปลา เหมือนกันแล้วก็สูตรไล่แมลงนี่ ดู ก็งามดีนะเพื่อนนะนี่แตกยอด นี่ขนาดปลูกในกระถางเล็กๆนะนี่ มีพื้นที่น้อยนะยังแตกอยู่ อันนี้มาดู ต้นนี้ อันนี้ก็ประมาณ 1 เมตรนะ มันเป็นพุ่มต้นนี้ อันนี้ก็90 เซน80 เซน ก็การสมบูรณ์ก็ดูดีอันนี้แตกยอดนี่ผมเพิ่งตัดยอด ใหม่ แล้วก็ได้ฉีด น้ำหมักปลาแล้วก็ สังเคราะห์แสงไปแตกยอดดีมากดู นี่รอยตัด นี่ตากล้องมันมาถ่ายตรงนี้ให้เพื่อนๆเห็นรอยตัดนี่นะรอยตัดเห็นไหม พอตัดแล้วเรามันก็จะแตกมา1 2อันนี้1 2 3ยอด แตกยอดดีมาก แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนี่90 เซน90 เซนนี่ ดู แล้วก็ นี่ อันนี้ แคงเกอร์โรคแคงเกอร์ โอเคเดี๋ยวไปดูทางนู้นกัน นี่นะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ซุปเปอร์ฮอต ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่สารเคมีใดๆนี่ ดีนี่เขาเรียกโรคกุ้งแห้งนะนี่ กุ้งแห้ง เพราะไม่ได้สารเคมีอะไร นี่ อันนี้กระเรียง นี่โดนลมเอ็นลงมานี่ อันนี้กล้วย กล้วยหอม2 ต้นผมซื้อมา เพราะเนื้อเยื่อนะเนี่ย มาอนุบาลไว้ก่อนให้สู้แดดไปเลยถ้ารอดก็รอดถ้าตายก็ขวังผม เอาแบบโหดๆนี่นะไม่ต้องเสียเวลาไป ดูแลให้ยุ่งยากถ้าตายก็ตายเลยตายตอนเล็กๆไม่ต้องใหญ่แล้วมาตายเสียเวลาเราเนี่ยก็เลยอนุบาลให้มันสู้แดดเลย นี่ เพราะเนื้อเยื่อ กล้วยหอม นี่มาดูต้นนี้ดูความสูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย4 เดือน80 เซน90 กว่าเกือบ1 เมตรนี่ดู นี่ดูใบ ใบก็สมบูรณ์ดีไม่มีปัญหาอะไรมาก มีแมงกินบ้างมี เป็นลายจุดโรคแคงเกอร์บ้างก็รับได้ ปลอดภัย แล้วก็ ผมชอบที่ว่า ไม่มีสารเคมี มันทำให้สุขภาพเรา ไม่แย่ลงกว่าเดิมอายุก็มากแล้ว อายุก็เพิ่มขึ้นทุกวันถ้ามีสารเคมีเข้ามาในร่างกายเราเยอะๆเนี่ย อาจจะอนาคตอาจจะเป็นโรค ก็เป็นไปได้ อันนี้ออกกระโดงกระโดงหน่อย ลองวัดดูเท่าไหร่แล้ว130 เซนติเมตรนี่4 เดือน ปลูกในล้อยาง2 เส้นนะเพื่อนนะ นี่ต้นที่10นะ ยังนี่ อันนี้ก็ มันมาใช้จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงกับ น้ำหมักปลา2 อย่างแล้วก็ไตรโคโดมา แล้วก็ น้ำหมักไล่แมลงน้ำหมักไล่แมลงเนี่ยผมไม่ได้ใช้บ่อยนะ ใช้เมื่อเห็นว่ามีหนอนชอนใบหรือมีแมลง เยอะก็จะใช้กับไล่ถ้าปกติเนี่ยผมก็จะใช้น้ำหมักปลากับสังเคราะห์แสง ใช้2 อย่าง2 ตัวพอจบ ถ้ามาเสริมอีกหน่อยก็ไตรโคโดมา ราดโคน เหมือนเวลาเราดินมาเพิ่มเนี่ย หรือเอาเศษไม้เศษใบหญ้ามาใส่เนี่ยก็ฉีดไตรโคโดมา เพื่อฆ่าเชื้อราแค่นี้ง่ายๆ เกษตรอินทรีย์เนี่ย ถ้าทำ ต้องใจเย็นๆนะเพื่อนนะ เพราะว่ามันเห็นผลช้าแต่มันถ้าได้ผลแล้วเนี่ยมันยั่งยืนสำหรับเรา ระบบนิเวศเนี่ยสมดุลมาก แล้วก็ไม่มีสารพิษ ตกค้างแน่นอน อาจจะมีหนอนกินบ้างหนอน รบกวนบ้างก็ไม่เป็นไรเรารับได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพของเราถ้าเราเกิด สุขภาพเราไม่ดีเป็นโรคนู่นโรคนี้เป็นโรคมะเร็งหรือเป็นโรคอะไรแล้วแต่ เราก็ไม่ได้ทำการเกษตรต่อแล้วก็คนรุ่นหลังเราก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะสานต่อ งานของเราหรือไม่ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เน้นสุขภาพของเราให้สมบูรณ์ไว้ก่อน ส่วน เรื่อง พืชที่เราปลูกเนี่ยก็ ไม่เป็นไร เน้นอินทรีย์ไว้ก่อน แล้วก็มะเขือนี่ดูลูกนี่ นี่ นี่นะมะเขือ เก็บได้แล้วเนี่ย ลูกใหญ่มากนี่ก็อินทรีย์นะเพื่อนนะดีดู มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นพาราเนนนี่ ของ สอนแดงนะ ยี่ห้อสอนแดงเนี่ยซอง25 บาทเนี่ยปลูกได้เยอะได้เป็นร้อยต้น ก็ใช้สังเคราะห์แสงกับน้ำหมักปลาเหมือนกัน นี่นะเห็นไหมไม่มีหนอนนะ แต่ว่าผิวมันจะไม่ค่อยสวยนะ ก็เราทานเองได้ให้เรากินได้ แต่ผมจะหาต้นที่ ลูกที่เป็นหนอนไม่มีนะ ไม่ค่อยเจอเพราะว่าผม ใช้น้ำหมักไล่แมลง ก็เป็นเยอะนะเนี่ยครับ ถ้ากิน ถ้าเหลือก็แจก จ่าย เคยมาเที่ยวบ้านผมเนี่ยผมแจกหมดอ่ะ นี่ มีหนอนอยู่บ้างนี่ ก็ยังเล็กอยู่ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็น่าจะไม่มีหนอนนะหาลูกที่เป็นหนอนให้เพื่อนๆดูไม่ได้เลย ผมเพิ่งฉีดน้ำหมักไล่แมลง อ๋อนี่มาดูใบได้ นี่ใบ นี่ครับนี่ใบที่โดนหนอนกินนี่ แบบนี้หนอนนะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู นี่หนอนเจาะหนอนเจาะหนอนเจาะยอด นี่ถ่ายใกล้ๆเลยเดี๋ยวจะมีตัวหนอนอยู่ มันจะอยู่ด้านใน นี่ มาถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยให้เพื่อนได้ดูหนอนนี่เห็นไหม เริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้ว นี่ นี่ เห็นนะเพื่อนๆนะเห็นไหม นี่หนอนเห็นไหมตัวเล็ก เห็นไหม เห็นหรือเปล่า เล็กมาก นี่ เดินอยู่ นี่ หนอน เด็ดทิ้งไปเลยครับไม่เป็นไรนี่ยิ่งเด็ดยิ่งแตกยิ่งสวย นี่นะ ระบบอินทรีย์มันต้องมีหนอนนะเพื่อนนะ แล้วก็มีแมลงเห็นไหม ที่ดอกถ่ายเพื่อนๆดูแมลงเห็นไหม ระบบอินทรีย์เนี่ยเขาจะจัดการกันเองนะ เป็นแมลงนักล่า นี่ มันมีอยู่สองแมลงนะแมลงกินพืชแล้วก็แมลงกินแมลงด้วยกัน แล้วก็ให้แมลงกินแมลงด้วยกันเนี่ยจัดการ นี่แมลงดู นี่เห็นไหม ระบบอินทรีย์มันก็ต้องมีแมลงนะเพื่อนนะชัดเจนนะ เห็นไหมถ่ายเห็นไหม นี่เอาแอบไปดูเลยนี่ดู แมลงเต็มเลยถือว่าระบบนิเวศเริ่มกลับมาแล้วนะเมื่อก่อนจะไม่มีแมลงสักตัวเห็น แบบนี้ไม่นานแล้ว สวนของผมเนี่ยก็จะ เป็นเกษตรอินทรีย์ที่ สมบูรณ์ 100% ในไม่นาน นี่ ชาวบ้าน แถวๆนี้ก็ได้กินของที่ ปลอดสารพิษ นี่เกษตรอินทรีย์ ไม่มีลูกที่มีหนอนเลย มันมีนะบางวันนะมันจะมีเป็นหนอนที่เจาะมะเขือนี่แต่ก็เราเวลา เรากินเราก็ตัดออกได้ไม่เป็นไร แต่ถ้า จะนำไปขายเนี่ยเราก็เลือก ออก โอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยสำหรับสมาชิกทุกท่าน แนวทางเกษตรอินทรีย์เป็นแนวทางเลือกใหม่ และเก่า สำหรับคนยุค ใหม่และยุคเก่า <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่างสวัสดีครับ